สคริปต์วิดีโอรีวิว Hybrid Tank HT26 Sky Beast อสูรเหล็กแห่งท้องฟ้า ในยุคที่เทคโนโลยีการป้องกันประเทศก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ยานยนต์รบต้นแบบรุ่นใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น หนึ่งในผลงานที่โลกต้องจับตามองคือ Hybrid Tank HT26 Sky Beast รถถังผสมพลังที่สามารถทั้งวิ่งบนพื้นดินและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างอิสระ มันคือการผสมผสานระหว่างพลังอำนาจของรถถังหนักและความคล่องตัวของเครื่องบินเจ็ต วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานยนต์มหัศจรรย์คันนี้อย่างละเอียด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายเฉพาะตัวราคา และบทสรุปว่าทำไม HT26 Sky Beast ถึงถูกขนานนามว่า สุดยอดแห่งวิศวกรรมยุคอนาคต เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถถังทั่วไป ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว ล้ำยุคและมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งเหนือชั้น ผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์กราฟีน ทำให้มีน้ำหนักเบาลงถึง 40%แต่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเกือบ 2 เท่า ทุกส่วนของตัวถังผ่านการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ในอากาศได้อย่างราบรื่น ส่วนหัวด้านหน้าเป็นทรงแหลมเพื่อลดแรงต้านลม ขณะที่แผ่นเกราะด้านข้างออกแบบให้ลาดเอียง เพื่อสะท้อนแรงกระสุนและแรงระเบิดได้อย่างดีเยี่ยม ผิวตัวถังเคลือบด้วยนาโนเคลือบพรางตัวอัจฉริยะ Adaptive Camouflage ที่สามารถเปลี่ยนสีและพื้นผิวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขียวหรือเมืองอุตสาหกรรมสัญลักษณ์ธงชาติไทยบนตัวถังถูกวางอย่างโดดเด่น สื่อถึงต้นกำเนิดของเทคโนโลยีนี้ บนหลังคาติดตั้งป้อมปืนคู่ที่สามารถหมุนได้ 360 องศาแต่ละป้อมสามารถสลับโหมดการยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ พลังแม่เหล็กไฟฟ้าและพลาสมาพื้นปีกด้านข้างสามารถกางออกเมื่อเข้าสู่โหมดบิน โดยมีเครื่องยนต์เทอร์ไบน์พลังงานไฮโดรเจนไฟฟ้าคู่ที่ให้แรงขับสูงแต่เสียงเบาและปลอดมลพิษ ด้านท้ายติดตั้งหัวขับขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีน้ำเงินเข้ม สื่อถึงพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในร่างโลหะของมัน ทุกดีเทลของภายนอกถูกออกแบบมาอย่างมีเหตุผล ทั้งสวยงามและเต็มไปด้วยฟังก์ชัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องควบคุมคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรถถังแบบเดิม ภายในของ HT26 Sky Beast ไม่ใช่เพียงห้องนักรบแต่เป็นห้องนักบินแห่งอนาคตแผงควบคุมทั้งหมดเป็นแบบดิจิทัลและโฮโลแกรม สามารถสั่งงานได้ทั้งสัมผัสเสียงและการเชื่อมต่อผ่านหมวกประสาทเทียม Neuralink Helmet ที่อ่านคลื่นสมองของผู้ควบคุมเพื่อสั่งการได้โดยไม่ต้องแตะอุปกรณ์ใด ๆ กระจกบังลมด้านหน้าเป็นแบบนาโนกรอบโปร่งใสให้ทัศนวิสัยกว้าง 270 องศาพร้อมระบบเสริมภาพความจริง Augmented Reality ที่แสดงข้อมูลเส้นทางแผนที่ภัยคุกคามและจุดยุทธศาสตร์แบบเรียลไทม์เบาะที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับรับแรงสั่นสะเทือนได้โดยอัตโนมัติ และยังมีระบบ safety แบบแคปซูลส่วนตัวสำหรับลูกเรือทั้งสองที่นั่ง ด้านหลังห้องนักบินเป็นส่วนบรรทุกกำลังพลขนาดกระทัดรัด บรรจุได้ 6 นายทุกที่นั่งมีระบบชีวิตอิสระเช่นออกซิเจนน้ำและระบบตรวจสุขภาพอัตโนมัติแสงภายในห้องจะเปลี่ยนตามโหมดการปฏิบัติการ เช่นสีขาวเมื่ออยู่ในโหมด standby สีฟ้าเมื่อบินลับ และสีแดงเมื่ออยู่ในสถานการณ์รบ การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม ลดเสียงเครื่องยนต์ได้กว่า 80%ทำให้การปฏิบัติงานยาวนานไม่อึดอัด ห้องโดยสารของ HT26 คือการผสมผสานระหว่างห้องนักบินเจ็ตและศูนย์บัญชาการภาคสนามในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน มาถึงสมรรถนะ Performance หัวใจของ HT26 คือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดคู่ ในโหมดภาคพื้นดินใช้เครื่องยนต์แม่เหล็กกำลัง 2,000 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักกว่า 45 ตันระบบกันสะเทือนอัจฉริยะสามารถปรับระดับความสูงและความแข็งได้ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทรายเมื่อสั่งเข้าสู่โหมดบินระบบจะพับสายพานกลับเข้าสู่ลำตัว ปีกจะกางออกและเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ไฮโดรเจนไฟฟ้าจะเริ่มทำงาน การเปลี่ยนโหมดทั้งหมดใช้เวลาเพียง 15 วินาที เมื่ออยู่บนฟ้า HT26 Sky Beast สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง 720 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 18,000 ฟุต สามารถบินแนวราบหรือขึ้นลงในแนวดิ่งได้เช่นเดียวกับเครื่องบินรบไฮบริด การใช้พลังงานไฮโดรเจนไฟฟ้าช่วยลดการปล่อยความร้อนและยืดระยะทางปฏิบัติการได้ไกลถึง 1,200 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง อาวุธหลักคือปืนรางแม่เหล็ก เรลกัน ที่ยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงเจาะเกราะได้ทุกประเภท เสริมด้วยปืนพลาสมาคู่ที่ใช้สำหรับทำลายโดรนหรือเป้าหมายทางอากาศ ระบบควบคุมการยิงใช้ AI วิเคราะห์ตำแหน่งศัตรูคำนวณเส้นทางกระสุนและปรับมุมยิงแบบเรียลไทม์ทำให้การโจมตีแม่นยำแม้ในขณะบิน ระบบตรวจจับรอบทิศทาง 360 องศาใช้เรดาร์และไลดาร์ผสมทำให้มันสามารถจัดการเป้าหมายหลายจุดพร้อมกันได้โดยไม่ต้องหยุดนิ่ง ต่อมาเป็นระบบความปลอดภัย Safety Feature จุดที่ HT26 แตกต่างอย่างแท้จริงโครงสร้างตัวถังประกอบด้วยระบบดูดซับแรงหลายชั้นที่เรียกว่า Integrated Survival Matrix เกราะชั้นนอกดูดซับแรงกระแทกส่วนเกราะชั้นในเป็นนาโนโลหะที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ภายในไม่กี่วินาทีเมื่อถูกยิงทะลุ ห้องนักบินถูกห่อหุ้มด้วยสนามแม่เหล็กที่ป้องกันคลื่น EMP และแรงระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีเกิดเหตุร้ายแรงห้องโดยสารสามารถแยกตัวออกมาเป็นแคปซูลหลบหนีพร้อมเครื่องขับดันย่อยเพื่อควบคุมทิศทางลงจอด ระบบ AI จะตรวจสอบทุกอย่างแบบเรียลไทม์ทั้งอุณหภูมิความดันและชีพจรของลูกเรือถ้ามีใครหมดสติ AI จะเข้าควบคุมการบินอัตโนมัติและส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันที ระบบดับเพลิงแบบแอโรโซลสามารถหยุดเปลวไฟได้ภายในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนอัตโนมัติและเรดาร์สแกนพื้นดินเพื่อป้องกันอุบัติเหตุขณะลงจอด มาถึงจุดขายเฉพาะตัว Unique Selling Point HT26 Sky Beast เป็นยานยนต์รบแบบลูกผสมเต็มรูปแบบที่รวมคุณสมบัติของรถถังและเครื่องบินในหนึ่งเดียว ไม่ต้องใช้กำลังสนับสนุนจากหลายหน่วย สามารถเข้าร่วมรบสนับสนุนทางอากาศ และขนส่งทหารได้ในภารกิจเดียวระบบขับเคลื่อนไฮบริดทำให้ประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยควันและมีระยะเวลาปฏิบัติการยาวนานขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ AI อัตโนมัติที่สามารถออกลาดตระเวนหรือต่อสู้ได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมโดยตรง อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือความล่องหน stealth ผิวภายนอกสามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และความร้อน ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากโครงสร้าง modular ช่วยให้สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออาวุธได้ภายในไม่กี่นาที และยังอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ตลอดอายุการใช้งาน มันไม่ใช่แค่ยานยนต์รบแต่เป็นแพลตฟอร์มทางยุทธศาสตร์ที่สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของราคา price ย่อมไม่ธรรมดายานต้นแบบ HT26 Sky Beast 1 คันมีราคาประมาณ 280 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวเกือบ 10,000 ล้านบาท ซึ่งอาจดูสูงแต่ถ้าเทียบกับการต้องซื้อรถถัง เครื่องบินและโดรนแยกกันราคานี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ลดลงถึง 35%เนื่องจากระบบส่วนใหญ่เป็นแบบ modular และตรวจสอบตัวเองได้ รุ่นส่งออกมีหลายเกรดตั้งแต่รุ่นเบาสำหรับลาดตระเวนไปจนถึงรุ่นบัญชาการที่ติดอาวุธเต็มรูปแบบ ราคาจะแตกต่างกันไปตามภารกิจและอุปกรณ์เสริม สุดท้ายคือบทสรุป Conclusion Hybrid Tank HT-26 Sky Beast ไม่ใช่แค่ยานรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการทางวิศวกรรม มันได้ลบเส้นแบ่งระหว่าง รถถังบนดิน กับ เครื่องบินบนฟ้า ออกไปอย่างสิ้นเชิงมันสามารถขึ้นลงแนวดิ่งบินในระดับต่ำหรือสูงเข้าต่อสู้ และกลับสู่ฐานได้ในภารกิจเดียว ทุกองค์ประกอบตั้งแต่โครงสร้าง โลหะผสมระบบ AI ไปจนถึงระบบพลังงานสะอาดล้วนแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์ HT26 Sky Beast คือเครื่องพิสูจน์ว่าความเร็วพลังและความฉลาดสามารถอยู่ร่วมกันได้ในยานพาหนะเดียว มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสงคราม แต่คือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ทางทหาร ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของโลกไปตลอดกาล ไม่ว่าจะอยู่บนพื้นดินหรือบนท้องฟ้า Hybrid Tank HT26 Sky Beast จะยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความแม่นยำ และนวัตกรรมที่ไม่มีใครเทียบได้